ผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่โรงเรียนบ้านขี้นาค เราขอแนะนำสินค้าขึ้นชื่อในชุมชน ได้แก่ ปลาส้ม และเสื้อแซว เนื่องจากชุมชนของเราได้ตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ลำห้วย ทำให้มีกุ้ง หอย ปู ปลามากมายให้บริโภค หลังจากเหลือจากการบริโภคและการแบ่งปันกับเพื่อนบ้านแล้ว ก็จะนำมาถนอมอาหาร โดยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น ปลาร้า ปลาส้ม กุ้งจ่อม และอีกมากมาย สินค้าตัวที่สอง เสื้อแซว แส่ว หรือแซว เป็นภาษากูย แปลว่าการปักหรือเย็บ การแซวผ้าด้วยมือ ถือเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวบ้านในชุมชนมาอย่างนานแสนนาน ตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตาทวด และการทอผ้าในสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าไหม บ้านไหนมีลูกสาวก็จะนำผ้าไหมที่ได้มาแส่ว หรือปักเป็นลวดลายต่างๆลงบนเสื้อ ดังนั้น เสื้อแซวที่แซวด้วยมือจึงถือว่าเป็นผ้ามงคลที่เหมาะจะใช้เป็นของขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook Fanpage ศูนย์เรียนรู้ธกส.บ้านรงระ ทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนา สามารถทักเข้ามาพูดคุย สอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม ขอขอบคุณค่ะ